อ้าวนี่คุณพล
จับโปเกมอนได้แล้ว
ก็เจอโปเกมอนแล้ว นี่ไง
มีหลายตัวเลยโปเกมอน
ตอนนี้โปเกมอนมาที่คนอร์คัพโจ๊กแล้วนะ
คุณเพื่อนเพ่เริ่มตะเกียบ สวัสดีค่ะวันนี้พ่อแม่กับคนจะมารีวิวการจับโปเกมอนนะคะ
อะไรลูก อันนี้โปเกมอนตัวที่หนึ่งจับชิว จับได้แล้ว เอาไปดูสิ อ้าวนี่คุณพล เดี๋ยวก็เจอโปเกมอนแล้ว
โปเกมอนได้แล้ว
นี่ไง
มีหลายตัวเลยโปเกมอน
ตอนนี้โปเกมอนมาที่คนอร์คัพโจ๊กแล้วนะ ดูสิ เป็นตัวต่อ เหมือนที่น้องขุนพลเคยอยากได้ตอนนั้นเลยอะแต่ว่าที่เป็นโดเรมอนรอมาปีหนึ่งเลยเห็นไหมตอนนี้
เป็นโดเรมอน มัน
คนอแถมโปเกมอนแล้ว
เทียบเลย
มีกี่อันเนี่ย แต่ว่ามันเป็นแบบสุ่มนะ
มีสิ
เพราะเราดูไม่ออกว่าข้างในเป็นอะไร เอาไหมลูก เอาไหม เอ้ยมีอีกมีอีกเอาพลถือให้ฮอกแมนดูด้วยฮอกแมนดูสิ ไหนแม่ดูก่อนมีกี่อัน
ม
อุ้ยมีเต็มเลย
ี 100 อันเลย
เอา6 ใช่ไหม แต่ว่ามันมีโปรโมชั่น
ไม่ 100
นี่ อันนี้นะคะ โปรโมชั่น ไปนะ2ชิ้น
ถึง
30 บาท จาก36ก็คือลดไป6 บาท เพราะฉะนั้นเราเอา6อันใช่ไหมคะพ่อ ควรเอาไป6อันค่ะนั่นเนาะ ซ้ำก็ไม่เป็นไร2 4 5 6ไปเดี๋ยวเราไปดูโปเกมอนต่อเนาะ ไปดูซิว่ามีอะไรอีกลูก แล้วก็อันนี้ที่เคยได้แล้ว แต่ว่าไม่ได้มีของแถมไม่มีของเล่นแถม อันนี้เป็น
ใหม่
เฮ้ย
แล้วก็บน
มาใหม่แล้วเหรอ เดี๋ยว เรดาร์ลูกแก้วมังกร
ไม่มี
มีแบบนี้
เริ่ม2 มีนา เดี๋ยวค่อยมาดูวันที่2ตอนนี้นะคะแม่จะบอกว่า โปเกมอนเนี่ยบุกเซเว่นจริงๆละอะไรก็เป็นโปเกมอนเลยดูสิอันนี้ชุดกอล์ฟ
กองนะ
ชุดกอล์ฟอันนี้ก็กอล์ฟมี2สีกอง ก็เป็นโปเกมอน
กองดัมโบ
ตึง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  อันนี้น่าจะเป็นสำหรับเด็กเล็กๆนะมันอันเล็กมาก อันนี้ไม่ใช่
ที่ร้านนี้
เยอะเลยอันนี้เรามีแล้วใช่ไหม
ไม่มี ใช่แต่ว่ามันคนละลายกัน
ของเราเป็นสีแดงไป จ่ายตังค์จริงๆแล้วนะ อย่างที่บอกนะว่าเรารอคอยคนอร์คัพโจ๊กที่มันแถมตัวต่อที่ปีที่แล้วเป็นโดเรมอนวันนี้มาเป็นโปเกมอน อันนี้ออกก่อนได้ไหมเอาน้องๆออกก่อนนะ
ได้ เพราะว่าอันนี้
ก็ไปเพิ่งไปเซเว่นม
ก็คือมันเป็นปราสาทของน้องอีกอันนึงอยู่ไห่นแล้ว
ใช ปราสาทนั่นอยู่ฝั่งนู้นไงลูก ได้มาทั้งหมด6กล่องด้วยกันนี่ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะ เป็นแบบนี้นะครับ
ฉันจะแกะกัน
คนอร์คัพโจ๊กอันนี้คือเป็นรสหมูสาหร่าย น้องขุนพลกินได้เพราะว่าไม่เผ็ดนะ นี่
อยากแกะแล้วอ่ะอยากแกะแล้ว
น่ากินมากเลยอ่ะ อ่ะเรามาแกะเลย
ตอนนี้นะครับเราแกะมาเสร็จแล้วนะครับ
มีทั้งหมด6ซองด้วยกันนะ
เรามาแกะกันเลยนะ
ดีดีดี เอาเลยเอาไหนก่อน เป็นตัวต่อแบบไหนนะ
จะดูวัน
ตอนนี้
ต้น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 
ว้าว
ต้น
นี่ข้างในมี3อัน อุ้ยนี่เป็นโปเกบอล อันนี้ขอขยับก่อนนะ แล้วก็ เป็นคาบิกอน อ๋อ อันนี้มีคือเขาบอกว่ามี 24 แบบให้สะสมนะครับ แล้วก็ด่วนจำนวนจำกัด คุณพลอยากได้ตัวอะไรมั่งอะลูก มีเนียสด้วยนะ
ไม่รู้
เนียส
อะไรก็ได้
มีฮิโตคาเงะด้วย
แม่คะมันไม่มีฐานให้ต่อเลย
แต่ว่าวันนี้โอเคเลยได้คาบิกอน แกะเลยนะ
แต่ว่ามันไม่มีฐานให้ต่อ
แกะออก คนแกะออกก่อนนะ นี่ตอนนี้ก็แกะออกมาจากแผงแล้วนะ วัสดุมันเนื้อดีมากเลย เหมือนเหรียญทาโซ่โปเกมอนเลยนะครับ
Which one do you want to collect them?
นี่อันนี้ขุนพลให้ดู ดูแล้วเมื่อกี้มีแต่ตัวที่แบบเราชอบทั้งนั้นเลยอ่ะ มีตัวเจ๋งๆนะ
What's up?
ไม่ว่าจะเป็นมีเกลาดอสด้วยนะ มีพิชูด้วยนะ
I can do.
เยอะอ่ะ น้องขุนพลต่อแล้วค่ะ I can build อันนี้ได้เป็นลายอะไรลูกสีฟ้าแดงเนี่ย โปเกบอลอะไรชื่ออะไร อะไรนะ เกตบอล
เก็บบอล
เกตบอลด้วย
Just like this.
ต่อเลย ว้าว อะไรเลย
ตอนนี้นะครับเราต่อเสร็จแล้ว
น่ารักจังเลย ตั้งได้ด้วยนะคะ ที่จริงมันมีวิธีต่ออยู่ด้านหลัง แล้วก็ขุนพล มันเล่นเป่ายิงฉุบได้ด้วยนะ เหมือนทาโซ่เลย นี่ ไหนดู สิ
Oh, you can see
นี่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 
this one, this one.
เดี๋ยวนะ นิ้วบัง อันนี้เป็นกำปั้น แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องรีบเอาออกมาให้หมด แล้วเรามาเล่นเป่ายิงฉุบกัน
Now this side, this one, face
มา ฉีกให้นะคะ
two.
แทดาว้า
Dada, what
ว
Oh, you got it.
เฮ้ย มันไม่เหมือนกัน
Well,
ลายบอลมันไม่เอาเหมือนกันนั่นแหละ เป็นเกตบอลเหมือนกัน
but
แกะเล
the big one is a purple.
ย
But another one is purple.
อ้าว ได้เต่า
Oh, อ่ะแม่
ครับ
แม่ครับ
ครับ
ข้างตรงนี้มันนะ มันจะเห็น
เห็นอะไรลูก
ธาตุอันนี้เป็นธาตุ normal
คาแม็กเหรอ
ธาตุ normal
ธาตุ normal
ใช่
อันนี้เป็นธาตุน้ำ
ใส่เลยมาเดี๋ยวแม่แกะตรงรูให้
อา ใช่
เดี๋ยวแม่แกะรูให้ก่อน
Wait,
มันจะแข็งนิดนึงนะ มันต้องเอานี้ออกก่อน อาจจะหาอะไรมาช่วยให้มันเป็นรูอย่างนี้
I think this one then
เต่าคาแม็กคาบิกอน ว้าว ตระกูลคาเหรอ นั่นแหละ ทีนี้ก็ใส่
this one.
โอ้ เดี๋ยวโทษนะครับ เอาทางเกตบอลขึ้นดีกว่า จะได้สวยๆ เอาเกตบอลขึ้นอย่างนี้นะ อ่ะ มาใส่ เอง
Oh, this way. This way. This way. This way.
ได้ไหม แข็งแรงไหม
I just
มันแข็งเหรอ
ระวังมันหัก
ระวังหักนะลูก มันจะให้เราแบบ
มันแน่นๆอยู่
แข็งแรงมันจะได้แน่นๆ
And
อ้าว ใส่เยื้องๆกันแบบคาบิกอนเลย สวยเลยอ่ะ
done.
ชอบมากเลยวัสดุที่มันแบบดูดีไม่พังง่ายแบบนี้ โอ้
ปื
สวยสวย
นเออเสียว
ได้คาแม็กแล้ว อ้าว
รอ
เป็นเหมือนล้อเป็นฐาน อ่ะ อันต่อไป
We let's see how mama is supposed to. Not good.
ว้าว <laughs> ได้ค่ะ
Not good.
ไม่เป็นไร ได้ค่ะแม็กซ้ำ
มันจะแจกแบบแกะแล้วหรือเปล่า
แจกไปแก่แล้ว ขุนพลชอบมากเลย ค่าแม็กมาหาเราสองอันเลยลูก ปกติเราไม่ค่อยได้เจ้าเต่าเลยนะ
ระยะ 300
บืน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 
เบนบื้อนะไปต่อกัน อ้าวต่อไป
แอนเหรอ It is
คาบิกอนมันก็หลับตลอดอ่ะ
Pikachu. Oh,
อ้าวซ้ำอีกแล้ว
ฮ่า
another one. Not dead.
<laughs> อันนี้เก็บไว้ก่อนไหมลูก จะได้ลุ้นอันใหม่ต่อเลย
แม่ครับ ไม่ซ้ำก็
ฮะ
แกะเลยครับ
ไม่เป็นไร
โอเค
ซ้ำก็ไม่เป็นไร ซ้ำเยอะก็ไม่เป็นไร
แกะอันนู้น
ทำไมคาแม็กชอบมาหาเราอ่ะ
Not real.
ระวังมันงอ นี่อ่ะใส่เต่าไปก่อนนะ
Socks one
อันนี้ถ้าไม่มีแรงนี่ต้องให้พ่อแม่ช่วยแกะ
and it's okay. Actually,
เราลืมตอนที่เราเลือกไงเราลืมแบบท่องคาถาไงลูกว่าเราจะเอาตัวอะไรบ้างต่อไปเนี่ยเหลืออีก2อันขอเป็นเนียสหรือไม่ก็ฮิโตคางเงะหรือไม่ก็อีวุยหรือไม่ก็มิวทู <laughs> นะ
Or Pikachu.
ไคริวก็ยังดีอะปิกาจูก็ยังดีพี่ชูก็ได้มาเรามาลองลุ้นกันเล
เอาปิกาจู
ย
This one help but not help nothing.
เนียส ไลพิชูเกลาดอสฮิโตคางเงะอีวุยดูนี่ก่อน
Or Pikachu.
ฮึบสีม่วง
Oh.
วายพ่อ
Again.
<laughs> ทำไมมันมาอย่างเงี้ย
It bad. It bad. It's okay.
<laughs> เดี๋ยวเราต้องแก้ตัวใหม่ในคลิปต่อไปดีไหมครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องขุนพลจะแก้ตัวใหม่นะ
Hope so.
ถ้าพี่ได้อะไรได้ตัวอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกน้องขุนพลด้วยเนาะ เพราะตอนนี้มันเริ่มมาเยอะแล้ว
ถ้าพี่ได้ไม่ซ้ำ
เอามาแลกกันไหม
ให้คุณพลด้วย
เอามาแลกกันไหมครับ
แลกกันไหม
แลกกับคาแม็กไหมอ่ะเอามาดูสิ
แต่คำแม่ก็
ตัวนี้แม่ต่อให้
See oh I like the Pikachu.
I like the Pikachu.
Oh, something cool and not
อันเดิมอีกแล้ว
again.
โอ้ยดวงอะไรอย่างงี้เนี่ย
Again.
<laughs> My God เลยไหมลูก ไม่เป็นไรเราจะรักเต่าแล้วตอนนี้เอาไปเลี้ยงนะ โอเค
Now we're gonna eat.
เราก็บอกแล้วว่ามัน ไม่เป็นไรใช่ไหมได้ซ้ำก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้คาบิกอนนะ
Wanna eat? Yeah? Yeah, we're gonna eat.
ก็ไม่ได้เจ้าเต่าทั้งห้าทั้งหกตัวนะ อ้าวดูซิโชว์หน้าตา
Gonna eat.
โจ๊กกินตอนไหนลูกยังไม่ได้ต้มน้ำเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปต้มน้ำก่อนดีไหม
Yeah?
แล้วเดี๋ยวเรามากินให้พี่ๆดูเนาะตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นใหม่ของคนอร์คัพโจ๊กก็มาแล้วพี่ๆก็ถ้าเกิดชอบก็ลองไปหาดูนะคะตามเซเว่นร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไปตอนนี้มีมาแล้วนะแล้วได้ตัวอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกน้องขุนพลด้วยนะได้ซ้ำเหมือนขุนพลหรือเปล่า <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวขุนพลจะแก้ตัวใหม่อีกคลิปหนึ่งให้พี่รอดูนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย